ONE Championship เปิดที่มาฉายารีเกียนเออร์เซลก่อนป้องบัลลังก์ศึก ONE Fight Night ยี่สิบเอ็ด ส่องความร้ายกาจของราชันผู้ไร้พ่ายรีเกียนเออร์เซลที่มาพร้อมกับฉายา นักฆ่าอมตะ ก่อนรั้งบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งครั้งที่ ห้า ในศึก ONE Fight Night ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ที่ หก เมษายนนี้ หากเอ่ยถึงชื่อรีเกียนเออร์เซลแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งและมวยไทยรุ่นไลเวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้า ปอ วัย สามสิบเอ็ด ปีจากซูรินามเชื่อว่าแฟนกีฬาต่อสู้ทั่วโลกจะต้องรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะชื่อเสียงและเกียรติประวัติที่เจ้าตัวสั่งสมมาเป็นระยะเวลานานนับตั้งแต่ที่ก้าวเท้าเข้าสู่สมรภูมินักสู้อย่างเต็มตัว รีเกียน เออร์เซล สำหรับรีเกียน เริ่มเทิร์นโปรระดับอาชีพตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แม้ช่วงแรกๆ ฟอร์มการชกจะยังไม่คงเส้นคงวา แต่ภายหลังจากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ สาม ปีเขาก็กลับมาทำฟอร์มเก็บชัยชนะรวดพร้อมทั้งกวาดเข็มขัดแชมป์จากทั่วทุกสารทิศมาพาดบ่าได้อย่างสง่างาม กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รีเกียน ก็ได้รับก้าวแรกครั้งสำคัญในการเปิดตัวบนสังเวียนระดับโลก ONE ซึ่งเขาสามารถเก็บชัยชนะติดต่อกัน สอง ไฟต์จนได้โอกาสขึ้นชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นไลเวทที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก่อนจะใช้ชั้นเชิงอันแพรวเล่นงานตำนานคิกบ็อกซิ่งเพื่อนร่วมชาติเดียวกันอย่างนิกีโฮสแกนจนพาตัวเองขึ้นนั่งบนแท่นบัลลังก์ได้อย่างสง่างามเมื่อเดือนพฤษภาคม หกสิบสอง นิกี เวอร์ซัส รีเกียน จากความสำเร็จในครั้งนั้นรีเกียนยังคงประกาศศักดาแชมป์โลกผู้ไร้พ่ายครองบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งต่อมาถึง ห้า สมัยจนถึงปัจจุบันแถมยังรวบเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นไลเวทมาคาดเอวเพิ่มอีกเส้นด้วยการเอาชนะคะแนน สินสมุทรกลิ่นมี เมื่อเดือนตุลาคม หกสิบห้า พร้อมทั้งป้องกันบัลลังก์มวยไทยได้อีกสองครั้งติดต่อกัน รีเกียน เวอร์ซัส สินสมุทร ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมรีเกียนได้รับยกย่องว่าเป็นนักชกที่เก่งกาจและอันตรายที่สุดของรุ่นซึ่งยากจะหาคู่ต่อกรที่สามารถล้มเขาได้นั่นเป็นเพราะว่ายามใดที่รีเกียนเผชิญหน้าคู่ต่อสู้บนสังเวียนเขาพร้อมดับเครื่องชนตั้งแต่ยกแรกจนสิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายด้วยพลังเต็มเปี่ยมชนิดแก๊สไม่มีหมดถัง นอกจากนี้ด้วยส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรที่ถือว่ามากกว่าค่าเฉลี่ยของนักสู้รุ่นไลเวททั่วไปประกอบกับสไตล์การต่อสู้ที่จับทางยากด้วยอาวุธที่หลากหลายทั้งหมัดแยบอันคมกริบและเข่าลอยเพชฌฆาตอันเป็นท่าไม้ตายที่ใช้จัดการคู่แข่งมานักต่อนักทำให้ราชันผู้ยิ่งใหญ่รายนี้ได้รับสมญานามว่านักฆ่าอมตะ The Immortal ณ เวลานี้รีเกียนที่เก็บสถิติยังไม่เคยแพ้ใครมา ยี่สิบสอง ไฟต์รวดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมแล้วที่จะกลับมารั้งบัลลังก์แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งครั้งที่ ห้า โดยครั้งนี้เขาต้ององเผชิญหน้ากับอเล็กซิส นิโคลัก นักสู้ฟอร์มแรงวัย ยี่สิบห้า ปีจากฝรั่งเศสที่หวังมาสานต่อความสำเร็จจากไฟต์เปิดตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยทั้งคู่จะดวลเดือดกันในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ห้า ยกในศึก ONE Fight Night ยี่สิบเอ็ด ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วงเวลา prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ หก เมษายนนี้ แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้ามาชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์พร้อมติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน นิฟ ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี Champ ที เอช